แนะนำขั้นตอนการใช้งาน Epson Line Print เริ่มต้นขั้นตอนแรก ให้นำเครื่องพิมพ์ที่ต้องการใช้งาน Line Print เชื่อมต่อ Wi-Fi Router ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เสร็จสมบูรณ์ ในตัวอย่างคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะแนะนำวิธีการใช้งาน Line Print ด้วย Epson L6390 การใช้งาน Line Print สามารถทำได้กับสินค้า Epson ทุกรุ่นที่สามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi Router หรือว่ามีคุณสมบัติการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองครับ หลังจากค้นหาสัญญาณ Wi-Fi Router ของเครื่องพิมพ์แล้วนะครับ ก็ให้ใส่รหัสผ่านของ Wi-Fi Router ครับ ซึ่งตัวอย่าง L6390 จะเชื่อมต่อด้วย Wi-Fi Router ที่ชื่อว่า Home EP ครับกดเริ่มตั้งค่าเพื่อเริ่มการเชื่อมต่อ Wi-Fi Router ครับการเชื่อมต่อ Wi-Fi Router เสร็จสมบูรณ์ครับ หลังจากนั้นให้ดำเนินการต่อ เพื่อทำการลงทะเบียน Epson Connect ครับ อันดับแรกครับ ให้นำสมาร์ทโฟนที่ต้องการลงทะเบียน Epson Connect ครับ เชื่อมต่อไปที่เราเตอร์ที่เครื่องพิมพ์ L6390 เชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวอย่างก็จะเป็น Home EP ครับ การลงทะเบียนครั้งแรกจำเป็นจะต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi Router ที่อยู่ในวงเดียวกันกับเครื่องพิมพ์ครับ หลังจากเชื่อมต่อ Wi-Fi Router เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้นำสมาร์ทโฟนติดตั้งแอปพลิเคชันนะครับ ที่ชื่อว่า Epson Printer Finder ลงในสมาร์ทโฟนครับ ค้นหาชื่อแอปพลิเคชันใน App Store หรือว่า Play Store นะครับ หลังจากนั้นก็กดติดตั้งให้เรียบร้อยครับหลังจากกดติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับ ให้กดเปิดแอปครับ ยอมรับเงื่อนไขให้ครบทุกจุดนะครับ หลังจากนั้นแอปพลิเคชันจะตรวจสอบเครื่องพิมพ์ Epson ที่อยู่ใน Wi-Fi Router ครับ ก็จะตรวจพบ L6390 โดยอัตโนมัตินะครับ กดไปที่เครื่องพิมพ์ หลังจากนั้นให้กดคำสั่งที่เขียนว่า config print from Line app ครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ตัวเครื่องพิมพ์นะครับ จะถูกลงทะเบียน Epson Connect โดยอัตโนมัตินะครับ ก็ให้กดถัดไปครับ กดยอมรับเงื่อนไข 2 ข้อนะครับ จากนั้นกดถัดไป เมื่อมาปรากฏหน้าต่างนี้นะครับ ให้ไปสังเกตที่ตัวเครื่องพิมพ์ครับ ตัวเครื่องเนี่ยจะมีการพิมพ์เอกสารออกมา 1 ใบครับ ซึ่งเป็นเอกสารที่ยืนยันการลงทะเบียน Epson Connect เสร็จสมบูรณ์ครับ ดังนั้นในขั้นตอนการลงทะเบียนนะครับ อย่าลืมใส่กระดาษ A4 ไปที่เครื่องพิมพ์ครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะเริ่มพิมพ์เอกสารออกมาแล้วครับ ตัวนี้จะเป็นเอกสารการลงทะเบียน Epson Connect ครับ สังเกตว่าก็จะมีอีเมลของเครื่องพิมพ์ แล้วก็จะมี QR code ที่เป็น LINE นะครับ ทีนี้เราไปดำเนินการต่อที่ตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ที่ยังค้างอยู่นะครับ กดเปิดแอปพลิเคชัน LINE ตามตัวอย่างครับ จะมีหน้าต่างของการลิงก์ไปที่ตัว Line นะครับ ซึ่งให้กดคำสั่งที่เขียนว่าเปิด Epson Printer ครับ หากตัว Line ให้ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานให้กดยอมรับเงื่อนไขก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูขั้นตอนของการเพิ่ม Printer เข้าไปในตัว Line ครับผม ให้สแกน QR Code ที่เป็นตัว Line นะครับ ที่ปริ้นออกมาจากเอกสาร จะพบกับข้อความที่เป็นตัว Account ของตัว Printer นะครับ ในช่องแชทให้กดส่งข้อความนี้เข้าไปได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ตัวเครื่องพิมพ์ก็จะถูกลงทะเบียนด้วย Line Epson Printer แล้วนะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้เสร็จสิ้นขั้นตอนของการลงทะเบียน Epson Line Print แล้วก็พร้อมใช้งาน Epson Line Print แล้วครับ เดี๋ยวเราลองมาทดสอบการพิมพ์รูปแล้วก็เอกสารผ่านตัว Epson Line Print กันนะครับ ซึ่งตัวอย่างแรกผมจะทดลองการพิมพ์รูปครับ ก็วิธีการง่ายๆเลยครับ ให้ทำการส่งไฟล์ภาพนะครับ เข้าไปในตัวแชทไลน์ของ Epson Printer ครับ เลือกรูปภาพที่ต้องการครับ หลังจากนั้นก็กดส่งไปได้เลยครับ เมื่อส่งเสร็จสิ้นครับ จะมีข้อความตอบกลับว่าได้รับงานพิมพ์แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวตัวเครื่องพิมพ์เขาก็จะเริ่มพิมพ์ไฟล์ภาพออกมาครับสำหรับค่าเริ่มต้นของการพิมพ์ภาพถ่ายนะครับ จะเป็นขนาดภาพไซส์ 4x6 นิ้ว แล้วก็ชนิดกระดาษจะเป็น Premium Glossy ครับ เราสามารถไปแก้ไขชนิดกระดาษและก็ขนาดของภาพได้นะครับ หากต้องการ ก็ในตัวอย่างตัวนี้นะครับ ก็ตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยก็จะเริ่มพิมพ์รูปภาพออกมาโดยอัตโนมัตินะครับ อันนี้แอดมินขออนุญาตเร่งนะครับ เพื่อความเร็ว ก็พิมพ์รูปภาพออกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้เราลองดูการพิมพ์ไฟล์เอกสารกันบ้างนะครับ ซึ่งไฟล์ที่แนะนำเนี่ยจะเป็นไฟล์แบบ PDF นะครับ เลือกไฟล์ที่ต้องการครับ จากนั้นเราสามารถกดแชร์ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปที่ Line ของ Epson Printer ได้เลยครับ หากท่านใดนะครับ มีการส่งข้อความระหว่างกลุ่มหรือว่าระหว่างเพื่อนด้วยกันก็สามารถกดแชร์ไปที่ Line ของ Epson Printer ได้เช่นเดียวกันครับ กดแชร์ไปได้เลยครับ ก็เหมือนกันครับ หลังจากที่ส่งไฟล์ไปแล้วก็จะมีข้อความตอบกลับว่าได้รับงานพิมพ์แล้วครับ และหลังจากนั้นตัวเครื่องพิมพ์เนี่ยก็จะเริ่มพิมพ์ไฟล์ PDF ที่ส่งเข้าไปใน Line ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่หน้าเครื่องพิมพ์ครับ ตัวเครื่องพิมพ์ก็รับคำสั่งจากตัว Line Print แล้วนะครับ ซึ่งการพิมพ์เอกสาร PDF นะครับ ค่าเริ่มต้นที่ตั้งไว้ของตัว Line Print จะเป็นขนาดกระดาษไซส์ A4 ชนิดกระดาษแบบธรรมดานะครับ ซึ่งเราสามารถไปเปลี่ยนแปลงได้เช่นเดียวกันครับ ก็วิธีการลงทะเบียน Line Print นะครับ แล้วก็วิธีการพิมพ์รูปแล้วก็เอกสารกับเครื่องพิมพ์ Epson นะครับ วันนี้แอดมินก็สาธิตให้ดูกับเครื่องพิมพ์รุ่น 6390 แต่อย่างที่แจ้งไปข้างต้นครับว่าเครื่องพิมพ์ Epson ทุกรุ่นรองรับการใช้งาน Line Print ครับ มีข้อสงสัยเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ